สวัสดีครับ วันนี้พบกับมังงะหรือว่าหนังสือการ์ตูนนะครับ เรื่องแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะนะครับ เนื้อเรื่องโดยคุณแยมแล้วก็ภาพโดย จี จี Box นะครับผม เป็นเรื่องราวในยุคทองของเกมกระดาษของประเทศไทยนะครับ ที่นักเรียนหลายๆคนนะครับผมพยายามจะออกแบบเกมเองนะครับ แต่ใช้แค่ดินสอกับตัวของกระดาษเท่านั้นนะในการออกแบบนะครับ เรื่องนี้มีห้าเล่มจบนะ ก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานกับการดูคนเล่นเกมกระดาษนะครับผมหรือว่าบอร์ดเกมก็ได้นะจะเรียกว่าบอร์ดเกมยุคสมัยก่อนที่พวกเราเป็นนักเรียนเนาะแล้วยังไม่มีตัวของทุนทรัพย์นะครับ ก็เล่นเกมนี้กันนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก เกมใหญ่ๆนะ จริงๆเรียกว่า แปด เกมก็ได้เพราะว่ามันมีตอนแรกเนี่ยครับมี สอง เกมด้วยแต่ว่าอันนั้นผมไม่นับดีกว่าเพราะว่ามันเป็นไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่เป็นแบบตัวหลักนะครับ เกมจริงๆอยู่ที่ หก เกมนะครับที่แข่งกันตั้งแต่เล่ม หนึ่ง ถึงเล่ม ห้า นะครับอ่ะคราวนี้ตัวของอันนี้เป็น box นะก็คือสวยงามมากนะครับผมก็เป็นอ่าเหล่าบอสแต่ละตัวนะครับผมที่แยมได้ไปต่อสู้มานะครับผมอ่าก็คือบอสสี่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็บอสตัวแรกนะครับผมแล้วก็มาเป็นบอสตัวที่สองนะครับอ่าทางนี้นะครับสามอ่าแล้วก็บอสสุดท้ายนะครับผมคนนี้นะครับอ่าสี่นะครับผมบอสสี่ตัวนะครับที่แยมได้สู้กับเขามาโอเค มันหนักนิดนึงนะที่ผมควรจะหยิบออกก่อนเนาะนะครับอ่ะอย่างนี้ดูดีง่ายกว่าเออทำไมผมไม่ทำนี้แต่แรกเนาะนี่บอสหนึ่งครับบอสสองบอสสามนะครับผมแล้วก็บอสสี่นะครับผมมีบอสทั้งหมดสี่ตัวนะที่แยมมันต้องไปต่อสู้นี่คือแยมของพระเอกของเรานั่นเองนะครับโอเควันนี้เราไม่ได้มาเล่าตัวหนังสือการ์ตูนนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงหรอกเพราะว่าตัวของอ่าหนังสือเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะผมแนะนำให้หาซื้อสนุกมากๆนะครับในเรื่องนี้คือสนุกจริงๆนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาเล่าว่าผมเนี่ยในฐานะนักออกแบบบอร์ดเกมเหมือนกันนะผมก็เคยทำเกมกระดาษเหมือนกันนะครับอ่าเรียกว่าในยุคสมัยที่เป็นยุคทองนะครับยุค เก้าสิบ น่ะผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะออกแบบเกมกระดาษเช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยอยากจะเล่าเกมกระดาษของผมให้ทุกคนฟังด้วยนะว่าผมเคยทำอะไรมาบ้างนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกมผมเป็นยังไงนะครับเอาเกมแรกก่อนดีกว่านี่เกมนี้นี่ครับอันเนี้ยเพื่อนผมนะครับเป็นคนวาดนะครับผมแล้วก็อ่าทำเกมด้วยกันออกมานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องหยิบเรื่องราว story ก่อนนะว่าไอตัวเกมกระดาษเนี้ยมันมีที่มายังไงนะนี่ช่วงนั้นยูกิกำลังดังครับผมเราก็เลยทำการ์ตูนเอ้ยไม่ทำการ์ตูนทำเกมกระดาษเหมือนกันนะชื่อ Monster World นะครับภาค Legend of Heroes นะครับผมเป็น Monster World ที่ผมเคยเขียนเนี่ยเห็นว่ากระดาษมันซึมเลยเพราะว่าแบบกระดาษมันเริ่มเสื่อมสภาพเนาะอ่ามีหลายหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันมีเรื่องราวยังไงบ้างนะครับก็หน้าแรกนะครับจะมีวิธีการเล่นนะครับกติกานะครับมีทั้งหมดสิบข้อใหญ่ห้ามเดินเฉียงนะครับสู้กับ monster สามครั้ง เอช พี จะเพิ่มเต็มนะครับเดินแล้วโจมตีได้แต่โจมตีแล้วเดินไม่ได้เข้าหมู่บ้านเพิ่ม เอช พี ได้เต็มนะครับแต่ monster เพิ่มเลือดไม่ได้ monster ทำลายหมู่บ้านได้โดยมี เอช พี สามร้อยนะครับหมู่บ้าน หมู่บ้านไม่สามารถโจมตีได้ defense ก็ไม่ได้ magic ก็ไม่ได้โดนอย่างเดียวนะครับถ้าจะซื้อ magic ซื้อได้ที่หมู่บ้านมียี่สิบแบบให้ใช้ได้ตลอดนะครับผมก็คือซื้อได้ตลอดนะครับถ้าหมู่บ้านถูกทำลายนะครับจะเพิ่ม เอช พี และซื้อ magic ไม่ได้ Field จะบวก attack ธรรมดาและไม่ตายยี่สิบไม่บวก เอช พี และ magic นะครับผมถ้าผู้กล้าตายจะไม่มีทางฟื้นยกเว้นใช้ magic ชุบชีวิตนะก็คือเพื่อนต้องไปชุบให้เพื่อนนั่นแหละนะครับเป้าหมายของเกมครับผมหนึ่งจัดการ demon ให้ได้สองชนะแล้วผู้กล้าต้องจัดการกันเองนะครับเพื่อเป็นเจ้าของปราสาทแทน demon แล้วก็ป้องกันหมู่บ้านไม่ให้ถูกทำลายทุกหลังนะครับก็คือเหลือหลังนึงก็ยังดีนะครับอ่านี่คือตารางเวทมนต์นะครับที่เราจะสามารถซื้อได้นะมีตั้งแต่ Meteor นะครับผมเลเวลนะครับราคานะครับผมแล้วก็พลังโจมตีระยะเท่าไหร่ attack อะไรแล้วก็หมู่บ้านที่เท่าไหร่ที่สามารถที่จะซื้อได้นะครับก็จะมีระบุไว้หมดเลย Ice เนี่ยจะเป็น stat เชื่องช้านะครับราคาไม่ damage ไม่ได้แรงแต่ติดเชื่องช้าส่วนอันนี้นะครับ damage ปานกลางแต่ยิงระยะไกลสุดนะครับผมอ่าก็ได้ง่ายนะครับ attack ธรรมดานะครับฝนกรดนะครับเป็นการโจมตีธรรมดานะครับโจมตีแรงมากนะครับอ่าไม่มีเลเวลด้วยนะเรียกว่าของดีนะครับผมซื้อที่ไหนก็ได้นะครับราคาแต่ราคาแพงจัดนะครับผมเพิ่ม เอช พี นะครับผมนี่มีขโมยยาชานะครับ Attack เดิน magic ใช้ไม่ได้นะครับ วืดนะครับผม miss ตลอดถ้าโจมตี magic นะเป็นเวลาสาม turn Copy นะ Copy พลังทุกอย่างของอีกฝ่ายนะครับหลับสาม turn นะครับผมโดน Attack ก็ตื่นนะครับเคียวพิฆาตลงนรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนฟันนะครับราคา สองพันห้าร้อย นะโหดจริงนะครับผมแล้วก็ชุบชีวิตนะครับราคา สามพัน ชุบชีวิตเพื่อนได้หนึ่งคนกุญแจเปิดประตูปราสาท demon ได้จากบอสรองตัวใดตัวหนึ่งนะนี่เขียนไว้ละเอียดยิบอ่า item มีอะไรบ้างนะครับสองเต๋าสามเต๋าสี่เต๋าห้าเต๋านะครับอย่างที่ผมบอกนะตรงนั้นผมกำลังเล่นโดกระปองอยู่ก็เกมก็จะมีความแบบเขาเรียกว่า copy and paste โดกระปองมานะครับกลไกมานะครับกรงขังนะครับผมเอาไว้กัก monster นะครับไว้สาม turn โดยหนึ่งตัวนะครับผม Hold Magic นะครับผมห้ามใช้ magic นะครับสาม turn warp นะครับสลับที่กับใครก็ได้แผ่นดินแยกนะครับฉากจะแยกเป็นแปดส่วนห้า turn นะครับอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายทีว่าฉากแยกคืออะไรเนาะ Armageddon ราคา สามพัน นะครับทุกคนลบร้อยทั้งฉากโดนหมดตุ๊กตาฟางสามร้อยนะครับโดนแทนเรา ไอเทมเก็บได้แค่สามชิ้นเท่านั้นไว้ในตัวร้านไอเทมไม่สามารถทำลายได้ไอเทมบางชนิดจะใช้แทนเราโดยอัตโนมัตินะครับพูดง่ายๆคือไอเทมอะได้ตลอดกาลแต่ magic เนี่ยครับมันจะอยู่ที่หมู่บ้านนั่นเองไอเทมพิเศษนะครับ infinity ในการใช้เนาะหมู่บ้านหนึ่งมีพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ attack ธรรมดาไม่ตายบวกร้อย defense เมื่อศัตรูอาจจะลดแค่หนึ่งในสี่ หมู่บ้านสอง item special item คือเงิน สามหมื่น ได้เงิน turn ทันที สามหมื่น แล้วก็ Shadow นะครับผมยืนเฉยๆสาม turn แล้วจะกลายเป็นเงาศัตรูอัดเราไม่ได้แต่เราอัดได้ครับ ความสามารถของปีศาจครับ หา item สามารถครบสามชิ้นแล้วจะกลายเป็น devil นะครับผมอ่าก็คือเป็นสไตล์แบบโดกระป๋องนั่นแหละนะครับส่วนนี้สนามต่อสู้ครับ อ่าก็จะมีบอกว่าอันเนี้ยสตาร์ทอันนี้ทุ่งหญ้านะครับป่าไม้แม่น้ำภูเขาก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงเนี้ยเป็นอะไรนะครับอันนี้เป็นภูเขานะครับผมอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดเกิดของผู้เล่นอยู่ตรงนี้นะครับอะไรแบบนี้แล้วก็ผู้กล้าต้องเดินทางไปเพื่อจัดการจอมมารที่ปราสาทนั่นเองนะครับโดยบอร์ดตัวนี้จะเป็น modular board คือแยกเป็นแปดชิ้นได้ อ่าทำจากกระดาษแข็งนะอันนี้ของผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วคือมันเป็นบอร์ดที่ผมวาดรูปง่ายๆไปอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบขนาดสิบคูณยี่สิบบล็อกก็คือเนี่ย ตัวเนี้ยหนึ่งช่องก็คือเดินตามช่องนั่นเอง วิธีเล่นนะครับผมการเล่นเกมนี้ใช้ลูกเต๋าลูกบาศก์อยู่นะครับลูกเต๋าลูกบาศก์คือ ดี หก นั่นแหละนะครับเพราะง่ายกว่าการเล่นแต่ก็มีการใช้ลูกเต๋าแบบใหม่เล่นด้วยนิดหน่อยนะครับผมก็คือใช้ลูกเต๋าหน้าสิบเป็นบอสนะครับเพราะว่าบอสจะมีศูนย์ถึงเก้าส่วนเรามีหนึ่งถึงหกเราก็จะเสียเปรียบบอสบอสก็จะเดินโหดมากโอกาสชนะเราโอกาสชนะบอสมีหน้าแบบเสียเปรียบจริงๆแบบ น้อยมากๆนะเพราะเขาทอยได้เยอะนะครับส่วนเราเนี่ยก็จะเสียเปรียบเขามากกว่านะก็ต้องไปหา item ในการจัดการนั่นเองนี่คือภาพตัวของ Monster World นะโอ้เรียกว่า แน่นๆนะครับแน่นๆเนื้อหานะครับแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมนี่ก็เด็กทำเนาะ ตอนนั้นผมน่าอายุประมาณสักสิบสองมั้งสิบสอง สิบสามอะประมาณนั้นแหละครับโอเคนี่คือตัวละครเดินนะครับผมนี่พระเอกนี่ฟึบ ผมไล่ให้ดูทีละตัวเลยนี่ นะครับ Gunner นะครับ Mage แล้วก็ Monster Tamer นะครับผมมี slime octopus นะครับ มีตัวของอ่า ตอนนั้นเรียกว่า mermaid merman มั้งนะครับแล้วก็ตัวปืนใหญ่เต่าปืนนะครับผมฐานเต่าบวกคาเมกอะ <laughs> ค้างคาวนะครับผมอันนี้เพื่อนผมวาดตั้งแต่ประถมนะ อ่าอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าพรสวรรค์คนเราเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่เราพูดกันยากเนาะคนเราเกิดมาพรสวรรค์ไม่เท่ากันจริงครับผมก็ไม่มีพรสวรรค์ในการวาดรูปขนาดนี้นะครับผมก็เลยเข้าใจได้ว่าเออเขาเนี่ยมีพรสวรรค์จริงๆนะผมก็เลยแบบ ไม่ได้วาดรูปเลยคือเห็นปุ๊บอ๋อเราเลิกวาดดีกว่า <laughs> คือพรสวรรค์มันไม่ได้อะนะครับนี่นะครับมี demon ร่างหนึ่งและร่างสองด้วยอ่าแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ที่สิ้นสุดนะเพราะว่าตอนผมแบบมีเวลาตอนนั้นใช้คอมพิวเตอร์ได้เนาะมอต้นเนี่ยผมก็ไปทำต่อครับ คือผมก็ไปวาดรูปต่อว่าแบบไม่ได้วาดรูปต่อสิใช้คำว่าอะไรนะ อ่าไป ไปทำเป็นไอ เกมอะต่อเหมือนกับว่าเอาไปพิมพ์อะครับนี่นี่ นี่ มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็น ดี ที ดี ครับผม Defeat the Demon นะครับก็ มันจะมีต่างกันนิดหน่อยนะครับโดย wording เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีการเกลาคำแล้วก็เขียนให้มันชัดเจนขึ้นนะครับผมนี่ นะครับแล้วก็ปรับมีปรับด้วยนะมีมีอัปเดต patch นะครับป้องกันหมู่บ้านไม่ถูกทำลายได้แต่ถูกทำลายสามารถซ่อมแซมได้แต่ราคาสูงมากราคา ห้าหมื่น นะครับเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยอ่ามีปรับกลไกด้วยนะคืออ่านแล้วเพิ่มเติมดีกว่านะครับเรียกว่าเราก็มีการแบบปรับเวอร์ชันด้วยนะอ่าคราวนี้มาดูหน้าสองดีกว่ามีอะไรบ้างปึ๊บ หน้าสองก็จะเหมือนเดิมนะครับผมนี่ item แต่จะมี potion super potion ด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ปรับบางอย่างมี green herb red herb yellow herb ด้วยแก้พิษแก้แผลไฟไหม้ด้วยนะครับไอเทมบางชนิดใช้แทนเราอัตโนมัตินะ Magic นะครับผม ผมว่าคล้ายๆเดิมเท่าดูดูแล้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนมามีมีธาตุดิน ไฟมีแค่เลเวลหนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของอ่าหมู่บ้านแล้วนะครับ ว่าที่ไหนนะครับ แล้วก็มีแบบเพิ่มมาแบบ sleep มามีเม่ก็คือเรา copy เนาะ soldier นะครับโปรตัวเสริมแทนเราเดินไม่ได้ stop miss absorb dead light อะไรเงี้ย ก็จะคล้ายๆเดิมแต่มีปรับบางอย่างมานิดหน่อยนะครับ นี่ก็คือ character ของเรา สี่ ตัว Knight Cowboy Magician แล้วก็ Monster Controller นะครับผมซึ่งผมพิมพ์ผิดไว้ตั้งแต่เด็กนะครับมันต้อง double L อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะตอนเด็กก็อาจจะแบบไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับ จริงๆโตมาก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกนะก็ก็จะมีบอกว่าเนี่ยตัวละครจะมีอะไรบ้าง ทอยหนึ่งสองจะได้เดินแล้วฟันสามกับสี่เดินแล้วยิงไฟเลเวลหนึ่ง ห้ากับหกและบิน critical slash damage หนึ่งร้อยอ่าถ้าฝ่ายตรงข้ามทอยห้า หกจะสวนคูณสองนะครับเป็นระบบที่คล้ายๆโดกระปอง แต่ว่าใช้วิธีการทอยเต๋าแทนว่าเราทอยอันนี้เขาทอยอันไหนได้อะไรหนึ่งกับสองฟันหนึ่งกับสองไม่ลดอะไรเงี้ยครับก็จะคล้ายๆกันนะครับอ่าคาวบอยจะเลือดน้อยกว่านะครับ damage น้อยกว่า แต่ว่าข้อดีคือยิงระยะ max คือเป็นเส้นตรงยิงฟืดเลยโหดมากนะครับ Magician นะครับผมจะสะท้อน damage ได้นะครับคือเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการโจมตี แต่ถ้าไม่ตายของเขาพิเศษก็คือเขาจะสะท้อน damage ได้ หมายความว่าถ้าเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยเก่งมากๆนะครับอ่าส่วน Monster Controller นะครับผมสามารถที่จะ Control Punch ได้คือใช้ปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ Control Monster ตัวนั้นได้นั่นเองนะก็เรียกว่าเป็นปรับพิเศษนิดหน่อยนะครับผมนี่ท้าพิเศษนะครับ ถ้าเลือดน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเลือดเหลือ หกสิบ เมื่อไหร่โจมตีปกติทำอะไรไม่ได้เลยครับคาวบอยนะครับผมเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่โจมตีได้ สอง ทิศทางคือปืนคู่นะครับผมยิงทีละ สอง ทิศทางนะครับ Magician นะครับโจมตีด้วยเวทมนต์สะท้อนกลับแม้จะกันไม่ได้นะ แล้วก็ Monster Controller จับ monster เพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับผมเรียกว่าโคตรโกงนะครับตอนนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็พวกตาราง monster ครับอ่าเดี๋ยวมาดูชื่อเดี๋ยวว่าเราชื่อตรงกันไหมตะกี้ผมพูดชื่อไปอาจจะไม่ตรงเนาะมี slime นะครับผม slime นะครับ Skullhead นะครับผม Octopus Golbat อ๋อชื่อโพไซดอนโพไซดอนอ่านะครับ Hedgehog นะครับ Metal Scorpion ตัวนี้นะอ่านี่ก็มี stat มีค่ามีอั stat หมดเลยอะทุกอย่างก็คือดูตามโพยนี้แล้วเล่นได้เลยอ่า Flame Eagle นะครับคือตัวนี้นะครับกาเมไลเซอร์นะครับผมกาเมะนะครับผมเต่านั่นแหละนะครับออกออกล็อกนี่ตัวนี้นะครับ Can Iron Dragon นะครับมังกรกระป๋องเหล็ก <laughs> นะครับแล้วก็ Demon กับ Hyper Demon ตัวนี้นะครับผมนี่คือตัวของทั้งหมดนะครับที่เราออกแบบไว้นั่นก็คือพูดง่ายๆคือต้องเอาสองอันมาผสมกัน อันนี้เป็นตัวเหมือน patch update นะของตัวเกมนี้นะครับ เราก็ไปคุ้ยเจอมาได้เนาะคือผมมาเก็บแบบเก็บดองยาวเลยนะครับเพราะเรามีแยมเกมกระดาษผมก็เลยไปคุ้ยมาเนี่ยแหละนะก็ถือว่าต้องขอบคุณทางคุณแยมนะที่ เขาเนี่ยได้เล่าเรื่องเกมกระดาษให้เรานะครับ แล้วก็เอามาเป็นลูกเล่นหนึ่งที่เรามาพูดคุยสู่กันฟังนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวของอ่า เนื้อเรื่องนะครับ ก็มีแต่ทุกคนมีความฝันเนาะนะครับ คนทุกคนก็อยากจะทำเกมสนุกสนุกของตัวเอง แล้วก็ทุกคนภูมิใจกับการที่มีคนมาเล่นของเราอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นความทรงจำอันนึงที่ผมว่ามันงดงามหนึ่งของของช่วงชีวิตหนึ่งนะนะครับ อันนี้เพื่อนผมก็มาวาดนะ ตั้งแต่แบบ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณปีเท่าไหร่นะ สี่สิบนะ สี่สิบจนเกือบเกือบสามสิบปีแล้ว นี่ผมก็ยังเก็บอย่างสวยงามไว้อยู่เลยนะครับ ก็มันเป็นความทรงจำที่ดีนะ ก็ เพื่อนผมตอนนี้ก็วาด เกมนะครับ Maze Quest นะ ถ้าใครสนใจก็ไป pre-order ได้นะครับผม อ่า งานภาพตอนนี้กับตอนนู้นนะ เรียกว่าถ้าอันเนี้ยผมให้ เต็มสิบ ตอนเนี้ยก็สักประมาณสักสามแสน คะแนน <laughs> คืองานภาพสวยมาก สวยเวอร์นะครับผม ก็เข้าใจนะพรสวรรค์ของคนเรานี่คือสุดยอดจริงนะครับผม เพื่อนผมนี่เทพจริง เราก็ไม่มีความสามารถในการวาดรูปนะ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็งานเด็กประถมนะ ผมบอกเลยเด็กสิบขวบอะเพื่อนผมประมาณสิบขวบตอนนั้นมั้งนะครับ งานแบบเทพจัดๆนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห คุณดูแบบ สุดยอด นี่คือเด็กประถมวาดนะ เด็กไม่ใช่เด็กประถม เออ เด็กประถมแหละนะครับ นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์นั่นเอง อ่ะ เกมแรกผ่านไปแล้วครับ ใครจะไปเชื่อเนาะ พูดเกมแรกนี่ล่อไปสิบสามนาทีนะ โอเค เรามาดูเกมที่สองดีกว่า ถ้าคุณคิดว่าผมทำเกมเดียวคุณคิดผิดนะครับ อ่า นี่เกมที่สองเอาเกมปัญญาอ่อนมาก่อนนะครับ นี่ครับ ฟึบ เหมาะกับช่วง หน้าร้อนพอดีครับผมนี่ เศรษฐีหนีร้อนครับ เป็นเกมที่มีแค่เนี้ย แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ย ลูกเต๋าตัวเดินพัดสมุดกระดาษพัดลม มีแค่นี้ครับ เกม นะเกมก็จะเป็นเกมที่เราเริ่มมาจากตัวสตาร์ทรับน้ำเย็นหนึ่งแก้วนะครับผม จุดเริ่มต้นตรงนี้ก่อน ทุกคนจะมีอะไรบ้างนะครับ setup เขาบอกว่า เริ่มเกมรับน้ำเย็นคนละหนึ่งขวดลิตรนะครับวนครบรอบรับน้ำเย็นหนึ่งแก้ว เกมจบเมื่อผู้เล่นน้ำหมดก็คือมีคนผู้เล่นน้ำหมดก็คือจบใครเหลือน้ำมากสุดชนะ เกมง่ายๆแค่นี้เลยครับ เราจะแข่งกันอยู่ใน โลกที่ร้อนระอุนั่นเองครับ อ่า ก็เดินตามช่องไปตุ๊บ อันนี้เปิดจองให้เช่า ถ้าใครจองตรงนี้ได้ปุ๊บ คนตกมาก็จะเสียน้ำให้หนึ่งแก้วนะครับ บอสปอจีเสียน้ำเย็นสามแก้ว นะครับ ก็คือเราสามารถจ่ายน้ำเย็นสามแก้วแล้วเอาพัดมาได้คลายร้อนนะครับ ทอยเต๋านะครับผม เพื่อจะมีลูกเต๋าเสี่ยงโชคตรงนี้ โดนอะไรบ้างล่ะ อันแรกนะครับ เอาน้ำเย็นล้างหน้าก็เปลี่ยนแล้วก็ต้องขีดทิ้งนะครับ มีอัพแพดเป็นผ้าเย็นเช็ดตัว เล่นมุกแป๊กเสียว เสี่ยวให้หนาวจับหัวใจนะครับ ถอดหนึ่งชิ้น ไม่ถอดเสียน้ำหนึ่งแก้ว อมไม้มิ้นฮอลนำหน้าเป็นปากาโฮ พูดว่าหนาวหนาวนะครับผมนี่คือตรงนี้ แล้วก็รับน้ำแข็งหนึ่งก้อนนะครับผม ห้ามดื่มน้ำหนึ่งรอบ คือต้องวนให้ครบรอบก่อนจะได้ดื่มน้ำ ถอยลูกเต๋าเสี่ยงโชคอีกแล้วนะครับ สมุดสะบัดช่อนะครับ เสียน้ำเย็นสองแก้ว ซึ่งไม่รู้สมุดเอามาทำอะไรนอกจากที่เอามาพัดนะครับ รับน้ำแข็งหนึ่งก้อนนะครับ โบนัสน้ำน้ำเย็นหนึ่งลิตรนะโห นี่คือของดีจัด ถ้าตกช่องนี้ lucky นะครับ แล้วน้ำแข็งหนึ่งก้อน ทอยนี้นะครับ กระดาษ อ่ามองไม่เห็นกระดาษม้วนลมหวนปะ ใช่กระดาษม้วนลมหวนก็คือพับแล้วก็เป่าฟู่นะครับนี่เป็นรูปปากแล้วก็เป่าลมเสียน้ำเย็นหนึ่งแก้วนะครับผมเพื่อแลกกระดาษลมหวนมาอยู่เดินหนึ่งตาแล้วน้ำแข็งหนึ่งก้อนทอยเต่าพัดลมอมร้อน เสียน้ำเย็นสี่แก้วทอยเต่าเสียน้ำหนึ่งแก้วน้ำแข็งหนึ่งก้อนนะครับเกมมีแค่นี้ นะครับใครน้ำหมด <laughs> แพ้นะผมว่าก็เป็นกลไกที่เหมาะกับหน้าร้อนดีแล้วก็เออก็ตอนเด็กๆผมก็ช่างคิดเนาะช่วงนั้นน่าจะดู Lucky Man มาเพราะว่า wording เนี่ยมันดูแบบความเป็น Lucky Man พอสมควรนะน่าจะยุคประมาณสักประมาณปี สี่สิบนะแถวๆนั้นแหละปีปีเดียวกันอะแถวๆยุคนั้นอะนะครับก็สนุกดีนะครับอันนี้ก็เป็นอ่าหนึ่งเกมอีกหนึ่งเกมที่ผมทำไว้นะครับสองเกมแล้ว อ่าก่อนมาดูเกมที่สามดีกว่าครับ เกมที่สามที่ผมต้องพูดนานหน่อยนะครับนี่อันนี้ ดิจิมอนนะครับผมตอนนั้นดิจิมอนดังอีกแล้วครับยุคเดียวกันนั่นแหละเกมกระดาษมันยุคทองตอนผมประมาณอายุ สิบสอง สิบสามอะเนาะเลยจากนั้นไปพอมีเกมการ์ดยูกิมีเมจิกมีเกมบอยมันก็ สลายหายตามกาลเวลาไปอย่างรวดเร็วนะครับผมก็นี่คือดิจิมอนที่ผมออกแบบไว้นะอันนี้บางคนสงสัยเฮ้ยมันดิจิมอนยังไงนะครับคือตอนนั้นอ่ะผมอ่ะชอบไอ้เกมนี้มากนี่ Magic Stick ครับ อ่าเป็นของเล่นไทยนะที่มันสามารถปรับรูปภาพได้นะครับอันนี้งานโอ้โหเก็บผมเก็บไว้นานมากอ่ะคือตั้งแต่ยังไม่มีเบอร์ศูนย์สองเห็นไหม แปดแปดศูนย์ แปดแปดเก้าเก้าอ่ะอันเนี้ยคือผมมาซื้อตั้งแต่แรกเลยไม่รู้กี่บาทแล้วผมก็ชอบเล่นกับมันมากมันสนุกดีครับ อ่าแล้วผมก็คิดไอเดียเออเราสามารถทำดิจิมอนได้จากอันนี้ผมก็เลยเอามาทำครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันวันนี้เนี่ยผมมาจำไม่ได้แล้วนะเพราะผมอะ ออกแบบไอ้ตัวพวกนี้ยังไงนะครับเรียกว่าแบบ มันนานมากแล้วอะมันลืมแล้วนะครับดังนั้นผมจะทำให้ดูสักประมาณสี่ตัวแล้วกันเนาะนะเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะคือมันนานมากแล้วครับก็เริ่มจากตัวธามะก่อนนะครับผมจริงๆก็คือเป็นลูกบอลนั่นแหละนะครับ คือถ้าใครเคยเล่นไอ้เกมเนี้ยมันก็จะเป็นเกมแบบอ่าบิดบิดให้เป็นทรงนะครับแล้วก็จะกลายเป็นลูกบอลนะครับอันนี้ผมเล่นแบบ เด็กเล่นบ่อยจน puzzle muscle memory แล้วอะคือจริงๆหลับตาทำยังได้เลยนะครับอันนี้นะนี่ ธามะนะครับผมนี่คือตรงนี้ ธามะอ่า พอไข่ฟักมาก็กลายเป็นไดโนมอนนะครับผมไดโนมอนเป็นยังไงครับนี่ฮะ นี่ครับ อ้าวไม่ใช่ฝั่งนี้เดี๋ยวอยู่ไหนอะ ฝั่งไหนเดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่ นี่ไดโนมอนเห็นไหมเหมือนเปียบ <laughs> นี่จินตนาการของเด็กวัยสิบสองขวบนะครับไดโนมอนครับผมก็คือใช้ตัวนี้เป็นไดโนมอนเกี้ยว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 นะครับผมอ่าเสร็จปุ๊บมีกายร่างครับผมเป็นธรรมมอนครับธรรมมอนก็คือมีขาขึ้นมานะครับผมนี่ นี่ เห็นไหมเหมือนไหม ตัวมีขา ขาซ้ายขาขวาครับ เนี่ยตอนสมัยเด็กเป็นอย่างเงี้ยครับผมก็นั่งพิจารณาการทามาบอนเด็กกระดิดกระดิดกระนิดกระนิดนะครับผมแล้วก็กลายร่างครับตอนนี้แหละที่เป็นปัญหาคือผมเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าผมอะทำไอตัวแต่ละตัวเนี่ยยังไงนะครับตอนนั้นนะคือแบบ อ่าเขาเรียกว่า เล่นทุกวันนะเนาะมันก็จำได้นะครับแล้วก็สมัยนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะมันก็จำไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ว่าแบบเอ๊ะผมต่อยังไงนะดังนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามนึกบางตัวแล้วกันเนาะใช้เอาตัวบางตัวที่นึกออกแล้วกันนะครับอ่าจริงๆบางตัวมันเท่มากนะที่ผมเคยออกแบบไว้แต่ผมจำไม่ได้เสียดายมากๆคือถ้าจะมานั่งนึกระลึกชาติเนี่ยผมใช้เวลาแบบน่าจะหลาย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 วันน่ะคือมันมันต้องมานั่งประดิษฐ์ดอยๆนะครับเดี๋ยวผมขอนึกตัวของไอ้นกก่อนนะครับผมนกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นทรงนี้นี่ คือมันเป็นแค่ bird นะครับ เบิร์ดดรามอนนะครับผมนี่ นี่ bird นะเป็นตัวแค่นกแค่นี้มีเหมือนมีเป็นนกอะไรไหมเป็นเป็นตัวหัวแล้วก็มีมีฐานแล้วก็มีหางแค่นี้ครับเบิร์ดดามอน นะครับ อ่าเอาตัวที่ผมจำได้แล้วกันเนาะตอนนี้ผมจำไม่ได้ทุกตัวหรอกผมจำได้ประมาณห้าหกตัวเองอะ อืม ไอตัวที่แบบเทพๆเนี่ยผมจำไม่ได้สักตัวเลยอะคือมัน มันลืมวิธีการไปหมดแล้วนะครับอ่ะต่อไปที่ผมจำได้ก็คือจะเป็นคอบบ้านะครับผม อ่ะคอบบ้าคือไอตัวปกกล่องนั่นแหละนะครับอันนี้คือง่ายฮะ ทำบ่อยนะครับนี่ นี่ครอบบ้าครับผมงู คอบรามอนนะครับผมนี่ตัวนี้ เชลเนี่ยผมคับแค่คับคาแต่ผมทำไม่ได้แล้วคือมันจะมีพีคอกนะครับพีคอกก็จำหางได้แต่จำตัวไม่ได้ทำยังไงนะโยรุมอนจะเป็นมังกรสองหัวนะครับ เดวิมอนนี่เป็นเหมือนตัวมีแขนออกมาแล้วก็ตัวเป็นแบบนี้ไม่มีไม่มีไม่มีปีกขนาดหรอกแต่เป็นตัวแบบนี้นะครับสกอร์ปิโอมอนจะคล้ายๆเมทัลสกอร์ปิโอมอนแต่ว่าจะเป็นแบบตัวเล็กกว่านะครับหางไม่ได้ใหญ่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อ่าเนสซีมอนที่จำไม่ได้จริงเชลมอนนี่ก็คุ้นๆว่าเป็นก้อนหางอยู่นะครับแต่ลีโอมอนจำได้นะครับผมมา ผมทำได้แค่ตัวเดียวแหละคือลีโอมอนนะครับเพราะที่เหลือลืมหมดแล้ว เรียกว่าเป็น หนึ่งในความทรงจำนะครับผมก็ ถ้ามีโอกาสนะแล้วผมระลึกชาติได้นะผมจะทำให้ดูแล้วกันเนาะอ่าลีโอมอนเนี่ยมันจะเริ่มจากหางสีแดงก่อนนะครับผม ตัวต้องสีแดงนะครับแล้วจะเท่มาก คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดเป็นลีโอมอนหรอกแต่ว่าไอเดียมันบรรเจิดพอดีครับ นี่ นี่ฮะ บางคนถามว่าเออนี่แหละอันนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนแมงป่องนะนี่หว่าแต่ว่าจำจำไม่ได้ทำท่าไงแต่นี่คือเลโอมอนครับ นี่เป็นไงล่ะเหมือนไหม เอ้านะครับผมเป็นเหมือนขาสี่ขามีหางแล้วก็มีหน้าครับนี่คือลีโอมอนครับ นี่ร่างสมบูรณ์ของตัวนี้นะครับคือผมมาต่อได้ประมาณนี้แหละทุกตัวจะเป็นประมาณนี้คืออาศัยจินตนาการทำรูปทรงต่างๆแต่ว่าอย่างที่ผมบอกตอนนี้ผมจำได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หกเอง ที่เหลือจำไม่ได้นะครับก็ถ้ามีโอกาสขอจินตนาการอีกทีนึงนะว่าแต่ละตัวมันทำหน้าตายังไงนะครับถ้าได้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นหมุดหมายหนึ่งที่ผมนะซื้อตัวนี้มานะครับตั้งแต่ยุคเก้าสิบนะประมาณยุคเก้าสิบแบบ เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสัก เอ่อ เก้าเกือบกี่สองพันอ่ะสิบสองสิบสามขวบผมอ่ะ ผมทำตัวนี้เล่นทั้งวันเลย ฝึกสมองเล่นทั้งวัน แล้วออกแบบนี้ให้เพื่อนผมวาดก็เพื่อนผมก็คนดีคนเดิมนะครับผม อ่ะเศรษฐีหนีร้อนเนี่ยผมไม่ได้ให้เพื่อนวาดเพราะว่ามันเป็นเกมแบบไม่ต้องใช้อะไรเนาะผมก็เลยเขียนเองนะครับแต่อันเนี้ยเพื่อนผมวาดครับนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอ่าลูกเล่นหนึ่งนะครับ ของตัว เกมกระดานของผมนะครับทีนี้ถ้าผมทำเกมนี้จริงๆนะก็น่าจะสนุกเหมือนกันเนาะทำเป็นเหมือนดิจิมอนแล้วก็ต่อสู้กันผู้เล่นก็จะมีตัวนี้แล้วก็มาประกอบร่างต่อร่างกันนะครับก็ ออกไอเดียนะครับตามตัวของดิจิมอนนะครับ แปลงร่าง ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดนะครับโอเคก็ประมาณนี้เก็บใส่กล่องนะครับ ที่มันมีหลายแบบนะแต่แบบพวกนี้ผมไม่ได้ใช้นอกจากคอบราตัวอื่นเนี่ย ผมไม่ได้เอาตามไอ้พวกนี้เลยนะครับก็ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นใช้ตัวไหนในการออกแบบนะครับแต่ไม่ใช่ไอ้ตัวยืดๆอย่างนี้แน่ๆนะครับมันดูแบบ nonsense ไปนิดนึงนะครับโอเค เกมถัดไปนะครับเรามาดูเกมถัดไปกันดีกว่า เกมสุดท้ายแล้วของผมสำหรับจักรวาล ออกแบบนะครับเกมกระดาษ งานอาจจะเน่าๆนิดนึงนะเพราะว่าผ่านกาลเวลามายาวนานมากนะครับอ๋อจริงๆมันเรียกว่า หนึ่ง หนึ่งเกมไม่ใช่ต้องเรียกสองเกมนี่ฮะ คนดีคนเดิมเพื่อนผมอีกแล้วครับผมนี่งานภาพนี่ตอนอายุสิบขวบของเพื่อนผมนะ สุดยอดไปเลยไหมล่ะครับนี่เด็กสิบขวบนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นดิจิมอนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นเกมปั้นน้ำมันปั้นดินน้ำมันคือเพื่อนผมเนี่ยปั้นดินน้ำมันให้ครับแล้วก็พยายามปั้นเป็นตัวละครแล้วก็เอามาเล่นกันนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดเร็วๆเนาะอันนี้เป็นแผนผังวิวัฒนาการนะของตัวละครนะครับผมอันนี้เป็นแผนที่นะครับ stage ที่เราจะต้องมานั่งปั้นดินน้ำมันกันแล้วก็เล่นต่อสู้กันในนี้นะครับ นะ stage เป็นแบบนี้มีทั้งหมดยี่สิบ stage เลยนะโอเคแล้วก็นี่ก็เป็นตัวของอ่าอันนี้ผมเอาไปทำสแกนเข้าคอมแล้วผมพยายามจะทำสีแต่เหมือนกับว่าตอนนั้นอะทำไม่เสร็จแล้วมีอะไรไม่รู้ก็ไม่ได้ทำต่อนะครับซึ่งทุกตัวจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีเป็นภาพแบบนี้สินี่ อ่าใช่ไหมเออใช่อย่างนี้แล้วก็เป็นไข่นะครับเป็นแรกเกิดมาเป็นร่างนะครับแล้วก็ร่างเด็กนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตัวเต็มวัยเจ็ดตัวแล้วก็ร่างสมบูรณ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีบอกว่าถนัดที่ไหนนะครับแบบเชี่ยวชาญนะจะ stat เก่งขึ้นตัวนี้บอกเก่งแล้วก็ห่วยนะครับไม่ถนัด นะก็จะมีภาพเป็นดิจิมอนดิจิตอลด้วยนะแล้วก็มีท่าไม้ตายเป็นสัญลักษณ์ไอคอนแบบนี้ ค่าพลังโจมตีกับ เอช พี นะครับผมขออนุญาตเปิดเร็วๆแล้วกันเนาะเพราะตรงนี้มันเยอะนะครับนี่ก็เป็นอีกสองตัวแล้วก็ร่างสามนี่ชื่อท่าไปตรงนี้ นะครับ อันนี้คือ V วี หนึ่ง วี หนึ่ง ผมเรียกว่า วี หนึ่ง แล้วกันเนาะนะเสร็จปุ๊บก็จะเป็น วี สอง แบบนี้ แล้วก็ไล่ไปนี่ครับปึ๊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 บ detail เยอะจัดนะครับผมนี่ แล้วก็ วี สาม นะครับผมตอนนั้นทำอยู่สี่เวอร์ชันนะครับผมสี่ volume นะเพื่อนผมก็วาดมาเนี่ยแล้วเนี่ยเด็กสิบขวบวาดอะ สุดยอดไปเลยไหมล่ะเพื่อนผมเนี่ยผมบอกแล้วว่าพรสวรรค์เนี่ยมันคือสิ่งที่เราแบบซื้อกันไม่ได้จริงครับเขาสุดยอดมากจริงนะนี่ร่างก็ร่างสุดท้ายนะครับเป็นเวอร์เวอร์สี่นะครับผม อ่า ปึ๊บแล้วในโวสี่ก็จะมีร่างสุดยอดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมีแค่บางตัวเท่านั้นที่แปลงร่างเป็นร่างสร้างสมบูรณ์สุดยอดได้นะครับ นี่ครับแค่บางตัวที่แปลงได้นะครับผมมีมูเลมอนนะครับฟอร์วมอนนะครับก็ซิล่ามอนนะครับผมเวมาสปามอนอันนี้รู้สึกจะขาดนะตอนนั้นเขียนขาดนะเพื่อนว่าตอนนี้เห็นไหม นะครับแล้วก็ชาโดมอนนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีฉากปิดด้วยนะว่าพระเอกโดนตีโป๊กกดสลบนะครับนี่เป็นไงมีกิมมิคด้วยมีมุกนะครับฮามากนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งเล่มที่เก็บสะสมเอาไว้ในความทรงจำนะครับประมาณนี้แล้วมันมีภาคสองด้วยนะ Digimon World สองนะครับ นะครับอ่า Arena Battle นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่นะครับคือเป็นแผนที่เมืองนะครับแล้วแบ่งเป็นเมืองต่างๆมี Aqua City Flame Metal Jungle Dark Starter Town นะแล้วก็เดินทางตามเมืองต่างๆนะครับ เป็นภาคต่อที่ตะลุมบอลสู้กันอ่าเขาเรียกว่าเพิ่มกลไกตะลุมบอลเข้ามานะครับส่วนอันนี้ผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเนี่ย คือมันน่าจะเป็นสถานที่อยู่ของพวก monster มั้งผมมาเล่นตอนนั้นผมเล่น Digimon World ไงผมก็เลยชอบแล้วก็เอามาเก็บเป็นไอเดียว่าแบบเอามาทำต่ออะไรเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่าประมาณนี้ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน ความทรงจำของผมที่ผมบอกให้ฟังว่า อีกเกมหนึ่งนะครับแต่มันเรียกว่าสองเกมก็ได้หนึ่งเกมจะได้สองนะครับแต่ก็ยังไม่จบฮะมีนี่ด้วย คือทุกตัวจะมีท่า monster ด้วยนะ เนี่ยท่า monster ประเภทไฟ water นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่คือพวกประภาพไม่ตายของตัวตัวตัวน้องนะครับเนี่ยเราไล่กันก่อนสาม สี่ Plant Stone Fighting Metal Dark แล้วก็ Excrement นะครับผม อ่าแล้วตกหน้ามาตรงนี้อ่า แล้วก็ท่าที่มีผลต่อการเปลี่ยนร่างมีวิธีการเปลี่ยนร่างท่าลับนะครับ อ๋อพอหน้าสิบสองปุ๊บมันไปต่อหน้าสิบสามอยู่ด้านหลังอย่างนี้ นี่ แล้วก็ไปต่อหน้าหลังอีกด้านนึงวะ นี่ไง นะครับก็คือมีท่าไม่ตายนะครับผมตามนี้ แล้วก็ตรงนี้ Element ธาตุ monster นะครับเป็นเก้าธาตุสัมพันธ์กันตอนนั้นก็เอาโปเกมอนมาเลียนแบบด้วยนะ Wind ชนะ Plant Plant ชนะ Electric อะไรเงี้ยครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับหมดแล้ว ประมาณนี้ครับก็เรียกว่าเป็นเกมกระดาษนะครับยุคนั้นก็อยู่ในยุคของเกมกระดาษอัจฉริยะเช่นเดียวกันนะครับ อิ่มหนำครึ่งชั่วโมงนะครับเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือ ของทั้งหมดที่ผมเคย เป็นนักวาดเกมกระดาษเหมือนกันนะ ยุคนั้นนะครับยุคทองของเกมกระดาษอัจฉริยะเช่นเดียวกันนะครับก็พออ่านทางแยมแล้วก็เลยไปคุยมานะครับ อ่าก็สำหรับใครที่ชอบนะครับมาเล่าสู่กันฟังได้นะคุณเคยออกแบบเกมกระดาษอะไรกันบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันครับผม Go go เกมกระดาษ forever never die นะครับผม แล้วเจอกันครับ